สรรพคุณของ นูทรีช นะคะ สรุปโดยรวมก็คือ นูทรีช เนี่ยเป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ เนื่องจากมีผลไม้และมีธัญพืชแล้วก็มีกรดอะมิโนนะคะ เป็นสาร antioxidant นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีสาร antioxidant นะคะ สุขภาพผิวของเราก็จะไม่มีปัญหานะคะ ก็จะทำให้ผิวของเรานะคะสวยได้นะคะ สรรพคุณของ นูทรีช นะคะ หนึ่งคือเป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ บำรุงสมองกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดถ้าเลือดเราดีนะคะ ฮอร์โมนดี เลือดลมดีนะคะ สุขภาพผิวของเราก็จะดีด้วยนะคะ นูทริช มีสรรพคุณในเรื่องของการล้างสารพิษนะคะ เนื่องจากว่ามีผลไม้หลายๆชนิดด้วยกันที่มีคุณสมบัติในการเข้าไปช่วยขับล้างสารพิษที่ตกค้างในร่างกายได้ดีนะคะ ช่วยระบบขับถ่ายนะคะ ถ้าเรารับประทาน นูทริช เป็นประจำทุกวันนะคะ อย่างต่อเนื่อง เราก็จะไม่มีปัญหาเรื่องของระบบขับถ่ายถ้าเรามีระบบขับถ่ายที่ดีนะคะ ก็ส่งผลทำให้ผิวพรรณของเราสวยด้วยนะคะ นูทริช เนี่ยป้องกันเกี่ยวกับโรคผิวหนังทุกชนิดเลยนะคะ ถ้าเรารับประทาน นูทริช เป็นประจำนะคะ ก็จะทำให้ผิวหนังของเราแข็งแรงนะคะป้องกันการเกิดโรคมะเร็งผิวหนังได้ดีนะคะ กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนในผิวนะคะ อย่างที่บอกก็คือเป็นสารต้านอนุมูลอิสระและใน นูทริช เนี่ยมีส่วนผสมของวิตามินซีอยู่นะคะ วิตามินซีเป็นตัวที่กระตุ้นให้เกิดการสร้างคอลลาเจนในผิวนะคะเนื่องจากว่าอายุที่มากขึ้นนะคะ ยี่สิบห้า ปี สามสิบห้า ปี สี่สิบ ปีขึ้นไปแล้วเนี่ย การหยุดสร้างคอลลาเจนเนี่ยเป็นเรื่องปกตินะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องการสารอาหารที่มีคุณสมบัติที่เข้าไปช่วยกระตุ้นให้เกิดการสร้างคอลลาเจนในผิว เพราะฉะนั้นจะทำให้ผิวของเราเนี่ยเต่งตึงและกระชับนะคะ ทำให้ผิวของเราเนี่ยดูอ่อนกว่าวัย เพราะฉะนั้นสรรพคุณที่บอกมาทั้งหมดโดยรวมแล้วนะคะก็ส่งผลให้ผิวของเราเนี่ยเป็นผิวพรรณที่มีความเปล่งปลั่งสดใสนะคะ ดูอ่อนกว่าวัยนั่นเองนะคะเนี่ยเพราะอะไรนะคะเราถึงต้องหันกลับมาดูแลตัวเองนะคะ ผลิตภัณฑ์ของบริษัทรมิตานะคะทำขึ้นมาเพื่อที่จะเข้าไปส่งเสริมและเติมเต็มให้กับหลายๆท่านนะคะ ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะเขาบอกว่า a sound mind in a sound body นะคะ จิตใจที่ดีย่อมอยู่ในร่างกายที่สมบูรณ์ ถ้าคนเราร่างกายดีแข็งแรงสมบูรณ์ จิตใจก็จะเป็นสุขสดชื่น วิธีรับประทานนะคะ วันละ สองถึงสาม แคปซูลต่อวัน หลังอาหารและก่อนนอนค่ะ รับประทานนูทริสเป็นประจำนะคะ จะทำให้ร่างกายได้รับสารอาหารที่ขาด ส่งผลให้ผิวมีสุขภาพที่ดี คงความอ่อนเยาว์ไว้ได้นานค่ะ ด้วยธัญพืชผิวใสนะคะ คุณจะสวยจากภายในสู่ภายนอกอย่างแท้จริงค่ะ